สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นายฮ้อยซี8นะครับพาพี่พาน้องมาขอกพอเทียนพอเทศนะครับรับรองมาขอกนี้แล้วว่าผิดหวังพอว่าย่านว่าแม่นลูกเสียบพอดีจังหวะลูกกินนมอยู่นะครับ ที่เด็ดคือสิแมนโคมนี่โคมนี่บ่พอแพงกว่าหมู
ครับ
เท่าใดพอ
82,000
82,000 บาทนะครับ82,000 บาท
แล้วลูกก็ให้40,000กว่า
แต่ลูกผู้บ่
ลูกปู่แต่ว่าโบ้เขา
ลู กผู้บ่เขา ว่าท่านเศร้านมพร้อม
สุดยอดเลย
นั่นแม่นี่ผมก็เลยมันเริ่มอาจารย์
ครับ ปล่อยมันยางดดไป ครับท้องไปพอนี่
เขาว่าทับแต่ว่าหังบ่เสียดอก
เขาว่าทับแต่บ่เสือเนาะพ่อเนาะขายราคาจังสี่เลย82,000
เสีย บ่เสียเดียว
บาท
ต่อกันเลย
ต่อได้ รับประกันอย่างแน่พ่อ
บัดตัวแนว
เบิดคุงแนวขาตกขาถอนนะหมดลูกออก
ขาตกขาอยู่ บ่รับประกันแต่ว่าห้อง
บ่รับประกันมาท้องนะครับ
แล้ว
เจ้าของเพิ่นมา
อันบอกคือตัวเขาตัวกัน
ทับมาแล้ว รับรองมาบ่แม่นลูกเสียบแท้นะ
เรียกไปกินโอ้ยบ่กินได้ก็สั่ง
<laughs> แม่สูงอยู่ประมาณเพียงดังในห้อย48นะครับประมาณ 150 เซนอยู่
เขาว่าลูกที่ไว้คนนี้
เพิ่นว่าลูกเจ้าของเก่าว่าลูกซีไว้ก็ว่าน้ำเพิ่นนะครับ
แม่ เหมือนวานของเขา
ลูกพอเพียงเออกสิบ่หลุด140เซนนะครับ
40,000เลยครับเดี๋ยวลูก
82,000 บาท เด็ดๆเลยมื้อนี้
นุ่มกว่าเลย จอดงามเลยเนี่ย
แม่น้ำนมดีนะบ่ทันให้ลูกสาวกินนมอยู่
เพราะว่า8 เดือนนึง
เจ้าของเก่าว่างัว 8 เดือน
เนี่ยเขาเคยขังไว้เขาว่าอยากให้มันมากินนมกัน เขาว่าอยากให้ทัดให้เสี่ยงไงตัวใหญ่จะว่าลูกเสียบ
<laughs>
ของแท้ยังที่ล่ะ
ของแท้เลยครับไปกินนม
ท้ายเคียงนี่พักเลยท้ายไปเลย ท้ายที่กระโดดมันต้องห่วงเลยห่วงเนี่ย
กันว่า8 เดือนสิบ่ทันเศร้านมสิถ่วมแม่แล้วเบิ่งหัวไล่แม่นะครับ กับถ่ายลูก 82,000เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ก็อะไรเยอะ
ต่อได้
ที่เก่า บ่ได้หลายบ่ได้ห้องหลายดอกห้องงัวจะขายอยู่
<laughs> เสียดายมือว่านไปสนามหนองกรุงว่าท่านเนาะ
แต่นั้นเขานี่โอ้ย สบายเลย80,000นี่สำคัญลูกมันก็เขาก็ถ่ายอยู่บน40,000น่ะ
ชื่อว่าแม่น้ำนมดีเนาะ
เขาว่าเขาว่าอยากเชื่องว่าไงพะนะอาจารย์
หมูเลี้ยงงัวงามเพิ่นจังซี่แหละพ่อ
เขา
ปกติขันงัวเนื้อ6 เดือนเพิ่นสิแยกแต่ว่างัวงามเพิ่นสิปล่อยมันกินนมคักๆนะครับ
เรื่องหรอก เขาว่าอยากเห็นเขาว่าอยากเสี่ยงตาหน่อยเขาว่าเสี่ยงตาหน่อยลูกมันหน่อยลูกมันรีบลงเลยเขาว่า
ครับ ลูกมันรีบน้ำนมพอมันมีลูกน้ำนมมันสิบ่หวาน
น้ำนมจะจางไปเลย
ครับน้ำนมจางเพิ่นก็สิปล่อย
เขาว่า บ่เอาแนวนั้น
กินคักๆ
ผมเอาลูกที่มันเอาว่ายากดอกแต่ว่าบ่เฮ็ด
ครับ
จะฟังไม่เองเลย ง่วงที่มันง่วงคู่เหลือบางเดียวแต่งตัว
นี่อีกโคมหนึ่งนะพอเอาลูกแฝดวันนี้คือมากินนมน้ำเขานี่ โคมนี่หลายเป็นไหนพอนี่
62,000ครับ
62,000กับ82,000เนี่ยหนังบางลงมากกว่าตัวนั้นน้อยหนึ่ง
กินนม
นะครับ ราคาต่างกัน20,000นะพอเนาะ ตัวนี้ก็สีเตี้ยกว่าตัวนั้นแน่สีจางกว่าแน่ กับผมกล้องช่วงนี้ของผมมัน
ออกชื่อสกุลคนละแบบเลย
สีเหลืองแน่นะครับ ลูกก็สิ เตี้ยกว่าตัวนั้นน้อยหนึ่งก็สิอยู่ประมาณบ่หลุด130 เซนน่ะ
แจกให้ 25,000บาท
บ่ทันแยกเนาะพ่อเนาะ
บ่แยก
คันแยกแม่สิบ่เป็นราคาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นว่าแม่ส่งลูกลูกส่งแม่
เดี๋ยวส่งเท่านี้นะ
ครับกำลังกินนมอยู่นะ เบิ่งซ่าๆชัดๆนะครับพ่อแม่พี่น้องพอลองจูงมันยางเบิ่งหาพี่น้อง สงสัยว่ามันถกมันถอนบ่แต่ว่า
ประกันเบิด
เฮามาหอดเฮียนเฮาเห็นเฮียนพอเพิ่นเดียวผู้มาซื้อน้ำหอดเฮียนก็สิ
มาซื้ออยู่เฮียนแห่งดีครับ
ครับผม
จังสิได้บอกมันงามเนาะ
ครับนี่ครับ สูตรนมให้เห็นเนี่ย
ซื้ออยู่เฮียนกับต่อรองกันได้คือเก่า
บักห่านหิวนมแม่
ต่อได้คือเก่านะครับพอ
แหมกินนี่ที่ทาย
ต่อได้
เทศ
จนออกมันทายเลยนี่
คือเขา แต่ว่าคนไปมองเงินนี่ต่อได้หน่อย
ว่าหยัง
<laughs> ก็มีค่าใช้จ่ายเนาะพ่อเนาะไปสนามก็มีค่าเข้าค่าออกค่ารถค่าน้ำมัน
ไปแต่นั้นมีใครใส่ใจ
หมูนี่ผมมีผิดหวังหรอกลูกขามันขามัน
แต่มันจัง
ครับผม
ใช้ได้ทอด60 บาท แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขายแบบธรรมดาเฮานี่
ขายแบบธรรมดางัวลงบ่พ่อ
บ่ลงแล้ว
บ่ลง <laughs> งัวบ่มีลงนะครับบ่มีลง
บ่มีลงมีแต่ ว่าไอ้ซื้อยาก หาเรียกเอาแต่ตัวงาม
เอ้ยกินกักกินเนี่ยบ่มีลูกเสียของแท้ของแท้ลูกแท้
<laughs> มื้อนี้รับประกันเลย ว่า
กันบัด
บ่ยากกลางคืนบ่ต้องให้มันกินนมตื่นเช้าเดี๋ยวมันแล่นกินเองนี่ครับ บางเทื่อเฮามาทายพี่น้องใจไงพี่น้องย่านลูกเสียบนะครับ
อย่างมันนอน
ผมเปรียบเทียบให้เบิ่งไกลน้อยหนึ่งนะครับแม่นั่น82,000แม่นี่62,000เนาะพอเนาะ ลูกผู้คือกันนะครับ
เรียกก็โลดตั้งแต่แม่ก็เจ้าที่ผ่าน
แต่แม่45ลูกเด้
เนี่ย ลูกก็เจ้า40,000
ลูก40,000แม่นี่เด้คันแยก
แม่นี่แยกบ่ทันได้ดอกแยกก็แยกแล้วแยกก็สิแยก40,000คือกันล่ะตัวนี้ให้มันเหลือลูกมันหน่อย
<laughs> ตัวละ <laughs> ให้เหลือลูกมันไว้นะ
ผมซื้อทั้งแม่ทั้งลูกก็62,000
62,000
ครับ
หลายอยู่ดอกเนี่ย เหลือเดือเจียจนมันแม่ขายจ้าง
เนี่ยนี่ล่ะคนสิได้
อันนี้ก็เจ้าของเพิ่นว่าทับไป ขึ้นไป
ของว่าทับเลยแต่ว่าบ่เสีย
บ่เสียคือกันเนาะพ่อนะให้มันไปขึ้นไม้แห่งจะดีผมว่า
แม่นให้เขาไปทับเอาโลดหมู่นั่น
ขึ้นไม้ทับเอาไม้หลด
ทับเอาเรียกเอาตัวงามทับเอา เนี่ยมีตาตัวต้น
คมนี่ลูกแม่หลายปานใดประเทศ
เต็มขึ้นมันธรรมดา
46,000
46,000 บาทนะครับ46,000 บาท ลดลงมาน้อยหนึ่ง
หน่อยเด้
แต่ได้ลูก
กินกัดกินเนี่ยเรา
ถ้า โครงสร้างบ่ใหญ่แต่ว่าได้ลูกตัวเมียนะพอ
เดี๋ยวนี้
ห้องแม่น 70,000
เจ้าของ เพิ่นว่าทับไปนี่
นั่นห้อง90,000 เลยน่ะ
อันนี้ บ่ท่านรับ ว่าทับตกครับ
อ๋อบ่ทันรับว่าทับนะครับเอาไปขึ้นไหมทับไหมครับ
อาจทับอาจ
ลูกตัวเมียนะครับลูก
ทับมันคือตัวเขา
กับ
ตัวกัน จังที่ละเขาก็ว่าทับคักเลยใบเขาว่าเดี๋ยวมา แม่นเขาก็ว่าคือกันแต่ว่าบ่เสียว่า ไอ้โจ๊กออกรถ มันจะแท่ง
ไล่ตัวนั้นมาแน่สง
ตัวนี้พอเพียงเอิกในหอย 48 ก็สิอยู่ประมาณ140เซนนี่แหละครับ140คือมียางหยดหยดพอ
ลงไร
กินนมมึงกินนมแม่ไปแม่เอื้ออยู่มั้ย
ว่าแม่นขึ้นบ่
ที่เขาคว้างเงินหมดนี่
นี่
ของแม่เอ้ยไปหาแม่ไป
ขึ้น
ขึ้น
เดี๋ยวที่ว่าขึ้นอยู่ว่าแม่
ใกล้ เช็คแล้วนะครับ นี่ผู้ใดเอาไป
นี่ขึ้นไปทับเอาเลยมื้อนี้ก็ได้
ทับเอาเลย <laughs> ว่าทับไว้ฐานเนี่ย นะครับกำลังขึ้น
โอ้ยทางคนก็ว่า โอ้ยสิมาทับเอาดอก
กินน้ำย่อยแล้วก็ร่างขึ้นนี่
ทางคนก็ว่าสิมาทับเอาดอก
ครับ
เดี๋ยว เพราะเรามึงคุ้มเขาแห้งแก่เขาเก็บ เอ๊ะ
ครับผมอีกโคมหนึ่งนะครับห้องไว้47,000นะพ่อนะ
47,000
คมนั่น 46,000
นี่ โคมนี่46,000 47,000เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ้งสองโคมลูกตัวเมียคือกันนะครับ46,000กับ47,000ต่างกัน 1,100นะพ่อนะ
แมน
สีแม่นี่
ได้มาเอามื้อนี้ได้ไปทับเอาเลยนี่
ก็นั่นขึ้นพอดีแม่นี่มัน
ประเทศจูงมาทางนี้ให้ผมน้อยหนึ่งผมจะเปรียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเลย47,000ตัวโคมนี่นะครับลูกตัวเมีย
มาอีก
อย่ามา อย่ามาอีกน้อยหนึ่งพอ ครับผมเดี๋ยวผมจะหามุมกล้อง
อย่างนั้นแม่ไปบัดนี้ถือกันแล้ว
ครับผม
ลูกมันน่ะ
ครับตัวแม่นี่สูงกว่าแม่นั่นเนาะพอนะ
ลูกงามเลย แม่น
สูงกว่าแต่แม่นั่นสีดีกว่า โครงสร้างแม่นี่ดีกว่าแต่ว่าลูกตัวนี้น้อยกว่าลูกตัวนั้น47,000 บาท
อยู่นมหัวต้น
น่าจะงาม
ครับผมมา ซื้อได้นะครับบ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ มาทางเกษตรกะบ้านน้ำอ้อมเข้ามาขี้เหล็กเลยสังเกต เสาโทรศัพท์สูงๆใหญ่ๆนี่นะครับอยู่หลังของว่าพอ เถียนพอเทศนะครับ
เห็นหนองใหญ่ๆมาโลด
ครับอยู่ข้างน้อง รับรองว่ามาบ้านนี้บ่ผิดหวังนะครับถามหานายฮ้อยบ่ต่ำกว่า10ไร่อยู่นี่เนาะ ครับไล่ตั้งแต่ถือขาแพงเนาะพอเนาะโคมนี่แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับตัวเนี้ย
62,000
ใช่ครับ
คุณบังคับ
โคมนี่
ครบนั่น46,000
46,000
อันนี้47,000
47,000นะครับ47,000ยับขึ้นมามีอยู่4โคมโคมก็คือแม่ลูก8ตัวนะครับ ผมขอบคุณพอเทียนพอเทศหลายๆนะครับที่ให้นายฮ้อยซี8มาถ่ายทำ
แล้วลูกอีแดงกับตัวแม่ด้วยบ่
กำลังปรับกล้องหาจังหวะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ตลาดก็เริ่มเปิดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดวันเสาร์นี้ก็เปิดแล้ว ไปบ่พ่อเสาร์นี้ ไปเนาะ
แต่ว่าว่างัวมันนี่ไปเลย
<laughs> งัวงามเอาไว้บ้านโชว์ในขวากนะ ผม
บ่โตงามดี
ลืมขอเบอร์แต่ละพ่อเทศ
617
061
169
169
2947
2947นะครับพอประเทศหงสา
ราคานี่กินนมยังไงบุก
บังคับเลยเหรอ
ร่างกายเลย
<laughs> เพราะมันตัวใหญ่มันกินจุกับตะเหลียตนแม่
บ่มันบังคับเลยแม่มันจริงบ่ได้มันบังคับแม่มันเลย
ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อเทียนพ่อเทศหลายๆนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายฮ้อยซี8นะครับ เบอร์โทรกะ 0983945355 นะครับห้าพี่น้องอยากให้ไปทายทำน้ำขอก แล้วก็ Facebook กับนายวรการมูลลีนะครับ แฟนเพจกับนายฮ้อยซี8
แม่มันก็งามหู
เขามาทับเขาว่า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ทับมันมุน
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้านะครับจากสิไปสนามหรือไปขอก ขอบคุณหลายๆครับ